กันรักกันนะคะ
อ่า
<laughs> เอาเช็คของพี่บ่อุ้ย เอา แม่ครับผมอยู่นี่แม่ สวัสดีค่ะ
ครับ นี่
สวัสดีนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเป่าตามติดชีวิต มิ่งมงคล <laughs> จะไปไหนเอาแหนมตุ้มของเราจะไปไหนนะคะ เอาจะไปไหน อุ้ยทำไมออกนะโชว์อะไรนี่ฮะ ทำไมเป็นอะไรครับโชว์ทำไม โอ้ย โชว์แล้วโชว์แล้ว โชว์แล้วผลปืด
สู้ขาหัก 6,000
โอ้จะไปโชว์พี่น้ำพุเหรอ อุ้ยใครมาทำไมรู้ว่าชื่อน้ำพุนะคะ แม่เจี๊ยบทำไมรู้ว่าชื่อน้ำพุนะคะ ไผมาแม่ไผมาพ่อ ใครมาครับใครมา ใครมาครับใครมาอุ้ย อุ้ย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  จ๊ะเอ๋สวัสดี สวัสดีพี่น้ำพุครับ พี่น้ำพุนะคะนี่
แต่ว่ามันสิย่านได้ใช่ไหม
<laughs> ดูพี่กับน้องค่ะเอ้ยจุ๊บจุ๊บจุ๊บอะจุ๊บกัน รักกันรักกันนะคะ <laughs> เอาเช็คของพี่บ่อุ้ย เอาเฮ้ยเป็นอะไรกันเป็นอะไรกันอุ้ยอุ้ยอุ้ย
ไปอะไรเลย
ไปแล้วมิ่ง เช็คของพี่เหรอมิ่ง อุ้ยอุ้ยไปแล้วอันนี้ก็
เฮ้ยจะไปรักกันหลังเพิ่น
เป็นอะไรนี่ <laughs> สิมารักเขาล้ำพี่จังไดเอามาฝากพี่สิมารักของพี่ขึ้นบ่ได้ได้มิ่ง พี่ก็เช็คขึ้นนะพี่ก็ว่าไซมาจับเมืองพี่มิ่งโอ้น้องมิ่งว่าสั่นโอ้ยเนาะ แจ็คพี่แจ็คน้องนะคะเนาะ ไปแล้วคุณดูพี่กับน้องโอ้โห โอ้โหโอ้โห <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไหนเช็คมั้งแน่โอ้ยเช็คแน่ เอาเช็คกันไปเช็คกันมานะคะเฮ้ยของไปสีใหญ่กว่ากันนะ <laughs> เอามิ่งเดี๋ยวพี่ร้องอีกนะมิ่ง เดี๋ยวพี่ร้องฟ้องแม่นะบอกว่าพี่มิ่งจับอะไรของผมก็ไม่รู้นะคะ
เศร้าแล้ว
น้องมิ่งจับอะไรของพี่น้ำพุนะคะ <laughs> โอ้ยเนาะ จักพี่จักน้องไม่เจ็บก็บอกไปแล้วเนาะ
ไป ไป
แก้มเปียงบวก
เป็นสนุกตั้งแต่น้อยๆนอนดินเกี้ยนไง เลยบ่หายเทีย เลยเป็นมาตลอดนี่ตะกี้ก็เป็นอันนี้
ห้อยอีหยังห้อยนอนน้อยห้อยนอนหรือว่าห้อยอีหยังกับบรูเนาะค่ะ
หาย
ไป
<laughs>
ย้อนเป็นยังไงอยู่วัน
ไปแล้วคุณ
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยอุ้ยตำพี่แล้วตำพี่แล้วโอ้ยพี่กระเด็นเลยมิ่ง ตำพี่กระเด็นเลยโอ้โห ห่างกันกี่เดือนนี่ พ่อเปา
อันนี้อยู่ครบ3 ขวบอีกประมาณเดือนหนึ่ง
ฮะพฤศจิกาบ่
6 เดือน 6 เดือนประมาณ6 เดือน ไว้ ที่แม่มันเป็นยังไง
สวัสดีครับมาแล้วมาแล้วมาแล้วแม่เจี๊ยบพี่มิน้องมิ่งนี่
เดือนนี้ติดนิดหน่อยได้เลยวันนี้
ตำผมเลยเมื่อกี้นี่ตำผมกระเด็นเลยแม่เจี๊ยบ
เศร้าติดปูไปติดอันลูกเขาบัดนี้
เอา
ติดอาลานเลยวันนี้
ไปหาแม่น้ำอ้อยเหรอ
พูดนะ
ฮะ โอ
ติดเลย้
ยติดแม่น้ำอ้อย
ติดเลยมัน
อ้าว
บัวครับ เอ้า บัตรที่ออกมา
เอา โอ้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  เอาแม่หาพี่ก็ร้องเอาเอ้ย ไปแม่วิ่งวิ่งแม่เอิญวิ่งวิ่งแม่เอิญวิ่ง แม่ครับผมอยู่นี่แม่ โอ้ย เมื่อกี้ โอ้ย ดูมันกระห้องเนาะค่ะเนาะ ถ้าพูดกระห้องเอาเป็นอะไร
ก็ได้ยินเสียงห้อง
โอ้ยผมอยู่นี่แม่ แม่ก็นึกว่าแต่ลูกเป็นอีหยังเนาะค่ะเนาะได้ยินเสียงกันพี่น้ำพุห้องเมื่อกี้
ได้ยินเสียงห้อง
พี่น้ำพุร้องนะคะเมื่อกี้ แม่หางดีก็ร้องก็นึกว่าลูกเป็นอะไรนะคะ ที่จริงมิ่งไป อ้อน มิ่งไปอ้อนแม่น้ำอ้อยแม่นบ่ มิ่งไปอ้อนแม่น้ำอ้อยเราพี่น้ำพุแบบว่า แม่ผมแน่นั่นแม่ผม ประมาณนี้นะคะ พี่น้ำพุก็ร้องนะคะ แม่หางดีก็เลยร้อง
ไอ้ติดใจเด็ด
ก็เลยลูกก็เลย <laughs> วิ่งหาแม่เลยค่ะ <laughs> เอาจะผูกแล้วเหรอ
โอ้ยก่อนเดี๋ยวจ้างเพิ่นสิตกตื่น จ้างเพิ่นสิตกใจ
เดี๋ยวตกมันนะคะ
บอกจะว่า ธรรมดา เสียงเพิ่น ห้องนั่นสิแหละ โอ้มึง เดี๋ยวโถ่โอ้ยมืด
ดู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  แล้วเนี่ยพ่อเอ้ยผมหิวแล้ว ทั้งแม่ทั้งลูกเลย พี่น้ำพุร้องเมื่อกี้นะคะ ร้องแล้วบอกว่า น้องมิ่งน้องมิ่งอ้อนแม่ผมแล้ว ไม่ยอมไม่ยอมนะคะพี่น้ำพุบอกนะคะ แม่หางดีก็ไม่รู้ว่าพี่น้ำพุร้องหรือมิ่งร้องนะคะแม่หางดีก็ร้องเลยนะคะ
ห้องขี้แตกน้ำกัน
<laughs> ร้องคราวนี้ลูกก็ได้ยินครับมาแม่ผมเอิ้นแล้วไปก่อนเด้อมิ่งวะ
เนี่ยเห็นไม่กินน้อง โอ้ย
<laughs> ดูจกกินเองเลย
ไล่เหยเบิดไม่ใจ
<laughs> หุ่น พี่น้ำพุจะไปเล่นน้ำแล้วมิ่ง พี่น้ำพุไปเล่นน้ำแล้วเด้อ พี่น้ำพุไปเล่นน้ำแล้ว
โอ้ยเบิ่งพากันทำไล่มาตุ๋ยข่อยเปียกเบิด
<laughs> ห้องอีกแล้ว ห้องอีกแล้ว
เพิ่นเบิ่งคุณแม่เพิ่นเดี๋ยวเบิ่งคุณแม่เพิ่นเฮ็ดนั่น
โอ้ อุ้ยโชว์แล้วเป็นอย่างนอนนั่นเพิ่นป๊าดแม่น้ำอ้อย
เห็นลูกชายห้อง
แม่น้ำอ้อยดูอ่ะ พี่น้ำเพชรร้องทำไมพี่น้ำพุร้องทำไมนะคะโอ้ยเนาะ
เห็นลูกชายห้อง
เอ้ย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  แหนมตุ้มไปอ้อนแม่น้ำพุแม่น้ำพุก็เลย พี่น้ำพุก็เลยแบบว่างอนงอน <laughs> ร้องเสียงดังเลยนะคะ
ห้องหากันหรอกไม่เห็นกัน
โอ้โห ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ขอบคุณทุกการเข้ามารับชมนะคะ
ไปแล้ว
เข้ามารับชมก็ขอให้มีแต่ความสุขนะคะ
เรียนพูดหัน
พบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย